สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระสถิตกลางใจไทยทั้งหลายพระเกียรติยศลือเลื่องเกลิกกำจายพระศกถวายสดุดีองค์มาตาน้ำพระไทยพระกรุณาที่หานมั่นแม้ฝ่าฟันผองภัยยังไปหาเพื่อปัดเป่าบรรเทาทุกข์ปวงประชาให้ผ่านพ้นวันเวลาอันร้าวราน สองพระหัตโอบอุ้มจึงคุ้มราชชนทั้งชาติปราดจากทุกข์เป็นสุขสารพระราชกิจทะอุทิศพระราชทานเพื่อสืบงานสารคุณค่าประชาชนราชมงคลสุวรรณภูมิจึงเบิกฟ้าเชิญปวงเทพเทวาประทานผลเสกพระพรถวายชัยบรรดาลดนมิ่งมงคลพร้อมพรั่งจีรังเทิน ด้วยกล้าวด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารคณาจารย์และนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ